วันศุกร์ที่ 5 เมษายน 2567 เวลา 13:30 น.พลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุด เป็นประธานในพิธีแสดงความยินดีนายทหารชั้นนายพล สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทย วาระเมษายน 2567 จำนวนทั้งสิ้น 37 นาย ณ ห้องนเรศวรกองบัญชาการกองทัพไทย ทั้งนี้นายทหารที่ได้รับพระราชทานยศทหารชั้นนายพลทุกนาย ได้กล่าวสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณ และกล่าวคำปฏิญาณ เพื่อประพฤติปฏิบัติตนเป็นข้าราชการที่ดี ด้วยความซื่อสัตย์สุจริต เจริญรอยตามเบื้องพระยุคลบาท มุ่งมั่นแน่วแน่ปฏิบัติหน้าที่อย่างเต็มขีดความสามารถ เพื่อผลสำเร็จของหน่วย และผลสัมฤทธิ์ของกองทัพไทย ในการแก้ไขปัญหาของชาติ และพร้อมที่จะปกป้องช่วยเหลือประชาชน เป็นแบบอย่างที่ดีให้กับผู้ใต้บังคับบัญชาและพลเรือน และสร้างสรรค์คุณประโยชน์แก่แผ่นดินอย่างดีที่สุด โดยพลเอกทรงวิทย์ หนุนภักดี ผู้บัญชาการทหารสูงสุดได้กล่าวต่อนายทหารสัญญาบัตรที่ได้รับพระราชทานยศทหารชั้นนายพล สังกัดกองบัญชาการกองทัพไทยว่า นับเป็นพระมหากรุณาธิคุณอันนำมาซึ่งเกียรติยศและความภาคภูมิใจเป็นอย่างยิ่ง ขอแสดงความยินดีกับทุกท่าน การได้รับพระราชทานยศชั้นนายพล การได้เลื่อนยศชั้นนายพลสูงขึ้น นับเป็นความภาคภูมิใจ และเป็นเกียรติยศยิ่งต่อตนเองและกองทัพ ซึ่งจะมีผลอันยิ่งใหญ่ต่อชาติบ้านเมือง ไม่ว่าจะเป็นการปฏิบัติในหน้าที่ หรือดำเนินชีวิตประจำวัน ขอให้ท่านมีความภาคภูมิใจ และยึดมั่นในคำถวายสัตย์ปฏิญาณ ต่อพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว องค์จอมทัพไทย ในการปฏิบัติหน้าที่และดำรงตนให้เหมาะสมกับเกียรติยศที่ได้รับตลอดไป